นักเตะอเมริกาใต้คนนี้เขาเริ่มมาจากครอบครัวที่หาเช้ากินค่ำมีพ่อเป็นคนงานก่อสร้างมีแม่คอยเก็บของเก่าขายเคยอยู่บ้านเก่าๆที่พบกับปัญหาน้ำท่วมในทุกปีครับชีวิตในตอนนั้นไม่ต่างจากไม้ที่อยู่ในซอก สลับมาตอนนี้แหละครับต้นไม้ต้นเดิมได้แตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมารับแสงแล้วเขาเปลี่ยนตัวเองครับให้เป็นสไตรเกอร์แถวหน้าของโลกได้ย้ายมาอยู่กับทีมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อย่าง Liverpool พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยครับว่าฟุตบอลเนี่ยได้พลิกชีวิตของเขา แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้มันไม่ง่ายเลยครับเพื่อนๆในฐานะนักฟุตบอลเขาเคยพบเจอกับอุปสรรคที่ไม่มีนักบอลคนไหนอยากเจอครับ ย้อนกลับไปตอนที่เขาอายุสิบเจ็ดเขาได้เข้าไปเป็นเด็กฝึกของเพนารอลครับตอนนั้นเส้นทางในการเป็นนักฟุตบอลของนูนเญซกำลังไปได้สวยเพราะฝีเท้าของเขามันเกินกว่าเด็กวัยเดียวกันครับถึงขั้นต้องแบกอายุแข่งชุดยูยี่สิบเอ็ดครับเพื่อนๆแต่แล้วไม่นานฮะโชคชะตาก็มอบข้อสอบให้กับเขา นูนเญซต้องพบกับอาการบาดเจ็บหนักมากๆมากกว่าเด็กสิบเจ็ดปีจะรับมันไหวครับนั่นคือเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด สำหรับนักฟุตบอลอาชีพเราเห็นกันมาหลายเคสแล้วที่ต้องล้มเลิกความคิดในสายลูกหนังเพราะปัญหาหัวเข่าเนี่ยครับหรือไม่ถ้ายังเล่นต่อจะให้เต็มร้อยเหมือนเดิมมันก็ไม่ได้ครับสำหรับนูนเญซก็ไม่ปานหลังจากที่เขาผ่าตัดและพักฟื้นร่างกายไปนานกว่าปีครึ่งเขาได้กลับมาซ้อมอีกครั้ง และมันก็อย่างที่ว่าจริงๆครับอาการบาดเจ็บมันทำให้เขาหลั่งน้ำตาหลังจากการฝึกซ้อมเสมอ ผมไม่สามารถทนกับอาการบาดเจ็บได้อีกต่อไปแล้วผมรักในการเล่นฟุตบอลแต่ก็ไม่สามารถทุ่มเทได้เต็มร้อยมันเป็นเรื่องที่รับมือได้ยากมากๆ หลังจากที่ร่างกายของเขาเริ่มที่จะดีขึ้นและสามารถลงแข่งได้เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเจ็ด ครับนูนเญซได้ลงแข่งนัดแรกกับทีมชุดใหญ่ของเพนารอลแต่แล้วสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดมันก็เกิดขึ้นอีกจนได้ครับเพื่อนๆเขาบาดเจ็บที่เดิมที่หัวเข่าอีกครั้ง และต้องพักฟื้นไปอีกเจ็ดเดือนครับเรียกได้ว่าสองปีกับเพนารอลเขาต้องพบเจอกับอุปสรรคทางด้านร่างกายและจิตใจครับ โอเคว่าตอนนั้นเขารู้สึกแย่มากๆแต่ก็ยังดีที่มีครอบครัวและเพื่อนๆครับที่คอยเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขา เพราะทุกคนเนี่ยคอยเติมเชื้อไฟในวันที่เขากำลังจะถอดใจครับ หลังจากที่อดทนกับความเจ็บปวดและก้าวผ่านข้อสอบของโชคชะตาไปได้ชีวิตของนูนเญซก็ค่อยๆที่จะดีขึ้นครับเขากลับมาลงแข่งอีกครั้ง และคราวนี้ดูเหมือนว่าดาร์วินจะแข็งแกร่งขึ้นและไม่มีอุปสรรคใดที่จะหยุดเขาได้ต่อไปแล้ว ผลงานที่ดีวันดีคืนมันส่งให้เขาก้าวหน้าแบบพุ่งทะยานครับ จากเพนารอลสู่อัลเมเรียจากอัลเมเรียสู่เบนฟิก้าและจากเบนฟิก้าสู่ลิเวอร์พูล เขาใช้เวลาเพียงสามปีเท่านั้นครับเพื่อนๆในการพาตัวเองไปยืนในจุดที่นักบอลทั่วโลกใฝ่ฝัน ไทม์ไลน์ที่ผ่านของนูนเญซมันคือตัวอย่างที่ดีสำหรับแฟนบอลแบบเราจริงๆครับทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆเพราะก่อนที่เขาจะมีค่าตัวเป็นร้อยล้านเขาต้องแลกมากับความเจ็บปวดทั้งด้านร่างกายและจิตใจอย่างที่พูด ในเมื่อเขาเลือกที่จะเดินต่อนั่นเท่ากับว่าเขาได้ก้าวไปข้างหน้า นูนเญซกว่าจะผ่านมาได้มันสาหัสก็จริงครับแต่มันก็คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม